เก่าจะดูครับอาจารย์
เหรอ
ครับมีอะไรฝากถึงศิษย์เก่าครับศิษย์เก่าสุขหลาทั้งหลายอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำชั้นผมจำได้
ใช่เพชรนั่งหน้าเลย
ครูเคยสอนเธอ พี่แก้ว
แล้วศิษย์เก่าแต่ละคนเป็นไงบ้างครับศิษย์เก่า
เออแก้ว
พูดถึงศิษย์เก่า ที่จบไป
ให้พูดเหรอ
ทุกวันเนี่ยครับ
พูดยังไงอ่ะจะได้ถ่ายนี่มันถ่ายรูปไม่ได้เหรอ
วิดีโอครับ
อ๋อนี่วิดีโอเหรอ
<laughs> ก็ทักทายศิษย์เก่าครับลูกศิษย์
แสดงว่าอัดไปแล้ว
ทักทายลูกศิษย์ทั้งหลายครับ
แสดงว่าอัดไปแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเก่าค่ะ
ลูกศิษย์ประจำชั้น นั่งหน้าเลยนะเวลาเรียนน่ะ
คนอื่นๆครับทุกคนเลยที่จบไปเป็นไงบ้างอะไร เอาใหม่อาจารย์สมมติหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ คิดถึงโรงเรียนมหาครูที่โรงเรียนบ้างนะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมโรงเรียนที่รักของเรา
<laughs> คืออาจารย์ช่วงนี้จะอายพูดไม่ค่อยออกครับ
เอา โอ้ เลยพูดไม่ออกเลย
<laughs>
ก็อยากให้ขอให้อาจารย์บุปผานะครับ ไปสู่สุคติยังสัมปรายภพนะครับก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
ตอนเรียนจำได้ว่าเรียนครู
ตอนนี้จำได้แล้วครับ
<laughs>
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ก่อนเข้าไปมีอะไรพูดถึงครูไหมตอนที่เรียนได้เรียนครูไหมเนี่ย
ได้เรียนครับ
ประจำชั้นหรือว่า
ไม่ได้ทำประชัน นี่เป็นผมเป็น ผ่านรุ่นของ115ครับก็เลยมาเป็นตัวแทนเพื่อน
อ๋อ ตอนที่เรียนครูพูด อยากจะบอกอะไรครูไหมวันนี้ถ้าครูปิยารับรู้ได้
ๆก็ <laughs> ขอให้ครูไปสู่สุคตินะครับ ครับ
แค่นี้ <laughs> โอเคเดิน
ต้องให้แต่ที่ประจำชั้นนะมากัน สองสามคนแล้วครับ
ได้คุยกันแล้วได้คุยกันแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เชิญครับเชิญ
ที่นั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผีโรงเรียน ผีโรงเรียน ไม่ผิด ผิดที่มันเนี่ย
รุ่นไหนมาผม109ครับ
ที่มา84
อายุเท่าไหร่ปีนี้ 8
ปีนี้ผมเข้า53
คุณครู
คุณครู78ครับ
ไม่ออกนะ
ออก
ครับ
87
เออใช่ไหม แม่แล้วซื้อป่ะ
ไม่ได้ซื้อ
มีเรื่องรู้ไหมเนี่ย
ครับ อาจารย์อารมณ์ครับ
ไม่เยอะ
ก็ ลูกศิษย์ครูบุปผาแล้วก็ดูแลสามีครูบุปผาเป็นอย่างดีครับ
ครับ ของพี่
รุ่น 97รุ่น97พี่998 ครับเป็นรุ่นน้องครับ
98ครับผม 98 ได้เรียนกับครูเป็นอาจารย์ประจำชั้นไหมฮะ
ได้เอาไม่ได้อยู่ประจำชั้นแต่ว่าได้เรียนกับอาจารย์ได้เรียนกับอาจารย์
อาจารย์เป็นยังไงบ้างสมัยนั้น
ก็อาจารย์ก็น่ารักเหมือนเดิม
สมัยนั้นสวยนะสวยมากนะ
สวยสวยสวยครับ
ประจำชั้นผมตอนม.2
อ๋อครับครับ
ครับ
นี่อาจารย์พารา
สวัสดีครับ
97
97เหมือนกันครับได้เรียนครูเหมือนกัน
ผมอยู่2/8อาจารย์สอนภาษาไทย
เคยโดนครูดุไหม
ไม่เคยเพราะผมเด็กดี
หมอทั้งคู่ครับหมอทั้งคู่
อาจารย์น่ารัก
หลอนทั้งคู่ครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด กำลังคุยว่าถ้าเกิดครูดุใครคนนั้นต้องไปเกิดใหม่ครับเพราะแก
อ๋อ
เป็นคนที่ใจดีมากนะเวลาสอนเนี่ยไม่เคยดุใครเลย
ครับ
อันนี้อยากจะบอกอาจารย์ทีละคนอยากจะบอกคุณครูว่าไงครับวันนี้
ก็คุณครูไปสบายแล้วผมว่านะครับแล้วก็ที่ครู ดูแลกันมากับลูกศิษย์อะไรลูกหานี่ผมว่า ก็เป็นครูที่ผมเคารพรักนับถือมาก
พี่ได้ดูแลอาจารย์ ดูแลอาการอาจารย์ไหม
ได้ ได้ดูอยู่ที่ผมอยู่ที่เวช
แกหนักไหม หนักไหมฮะ
ของใคร
หมายถึงว่าที่เป็นไตเนี่ยหนักไหมหรือว่า
อ๋อตอนที่อาจารย์เป็นไตนี่จะมีอาจารย์ประเจตนะใช่ไหมที่ช่วยดูแลอยู่
เตรียมขึ้นเลือดไปเรียบร้อยแล้วแต่อาจารย์
นะครับ
ไม่ล้างไต
จะบอกแกปฏิเสธการรักษา
ไม่รักษา
ไม่ยอมฟอกไตเพราะกลัวลูกจะลำบากผมบอกเฮ้ย ครูที่กันหรือผมถามลูกเลย
ครับ
แกปฏิเสธการรักษาแบบกลัวลูกลำบาก
ครับ ครับ
เอา
เอามา
ตรงนี้ไม่จบยี่ไป สายตอนสัมภาษณ์ครับ ได้ดูแล ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ช่วยดูแลครูมาตลอดใช่ไหมฮะ
ถ้าที่พระมงกุฎเกล้าก็อาจารย์พารากับผมช่วยกัน ดูแล
นี่ก็
มีใครด้านในก็มาช่วยไหม
ด้านในก็ดูทางด้านโรคกระดูก ก็มีน้องๆสวนกุหลาบหลายคนช่วยดูแลอาจารย์เพราะอาจารย์นี่เป็นที่รัก นะของลูกศิษย์ทุกคนนะครับก็ด้วยบุญทุกบุญที่เราสวนกุหลาบทำกันมาก็ขอให้ บุญเหล่านี้ส่งผลให้อาจารย์ ไปสู่สัมปยุตที่สงบสุขสันติตลอด ครับ
สาธุขอบคุณครับ
78 ปีนะครับเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับก็คือท่านสุชาติตระกูลเกษมสุขนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับ ขอเชิญท่านนะครับท่านสุชาติตระกูล เกษมสุขเรียนเชิญนะครับจุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรมและจุดเทียนธูปเคารพกฎสามที่นะครับขอเชิญครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านสุชาตินะครับเป็นอย่างสูงนะครับ อิมินา สกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ยังวุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง จาปัญญาสิโยกัตถปัญญาสิอายตนะปัญญาสิธาตุปัญญาสิสัจจปัญญาสิอินทรียปัญ ปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเตสนาภะโพอนุรักขณาภะโพปุถุชโนโคตระภูพยุปรโตอภยุปรโตภะภาคมโนอภะภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตปเรติโตอะระหะอะระหัตตายปฏิปันโน บุคโลอุปรัปปฏิสัจจิกะอปรมัตเทนาติอามันตายโยสัจจิกะโหปรมัตโถตโตโสบุคโลอุปรัปปฏิสัจจิกะอปรมัตเทนาตินาเอวังวัตตัพเพอาชานายิติปะหังหาติบุคโลอุปรัปปฏิสัจจิกะอปรมัตเทนะเตนะวัตเรวัตตัพเพโยสัจจิกะโหปรมัตโถตโตโสบุคโลอุปรัปปฏิสัจจิกะอปรมัตเทนะติมิจฉา เยเก
ขุนภาสีนะครับที่สามนะครับเรียนเชิญคุณธนา ธรรมวิหารครับและที่สี่นะครับเรียนเชิญคุณเฉลิมเกียรติสิงห์ทองอินนะครับเรียนเชิญนะครับสี่ คนด้านหน้าขอเชิญครับ ครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับ เมื่อถึงแล้วยกผ้าสบงไปที่หน้าอกครับกล่าวตามข้าพเจ้านะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา ครับเสร็จแล้ววางผ้าสบงที่ครูสายโยงด้านหน้าเป็นเครื่องหมายบวกพนมมือไว้ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตตังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัตสังขาราอุปาทวย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเพตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวา
ครับในนามครอบครัวผู้วายชนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านสุชาตินะครับ สกุลเกษมสุขนะครับประธานปวชนะครับที่วันนี้นะครับท่าน เสียสละเวลานะครับเดินทางมาเป็นประธานในการสวดพระธรรมศพนะครับของคุณแม่อุสาพุทธรักษานะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับค่ำคืนนี้นะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับ